สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่อง APP SKYACTIV เนอะวันนี้ APP SKYACTIV อยู่กันที่ไหน
Ximending ค่ะ
ก็คือที่ taiwan นะครับไทเปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาทำรีวิวให้กับใครที่ชมคลิปนะครับว่ามีแผนจะมาเที่ยว taiwan ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งวันนี้มันตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทำคลิปนี้นะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆ แฟนช่อง APP SKYACTIV ครับได้ดูว่าอ่าตอนนี้ Ximending เนาะถนนมีอะไรน่าสนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปตามรอยอ่าของกินด้วยนะครับ ซึ่งเรากินกันมาหมดแล้วแหละ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจที่แบบต้องมากินด้วยอะไรด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะหันกล้องไปดูเลย เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพาไปเที่ยวด้วยนะครับ ว่าในย่าน Ximending เนาะมีอะไรน่าสนใจอยู่คนเยอะมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เชื่อเลยว่าใครที่มา taiwan มาไทเปก็ต้องมาเช็คอินที่นี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวพาเดินทัวร์กันไปเลย
ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ station นะคะ Ximending station นะคะ แล้วก็ย่านแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ
ถนนถนนถนน
ถนนไทเปเรนโบว์ค่ะ
ถนนอะไร อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ คน คนก็จะมา เรียกว่าถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ เช็คอินตรงนี้เกือบทุกคนเลยถ้าออกจากทางออก Ximen station นะ ทางออกที่ หก ก็จะเจอเลยนะครับ แยกนะครับ มหาชนนะครับ ก็จะมีถนนที่เป็นอ่า rainbow สายรุ้งนะ ที่เขียนคำว่าไทเปอยู่นะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ โอเค พาทุกคนเดินเข้ามาในย่านซีเหมินวอลเกอร์นะครับ ตามป้ายนี้เลยนะครับ ก็ผู้คนเนาะเยอะนะครับ ช่วงประมาณค่ำๆแล้ว ก็คนจะมาเดินช้อปปิ้งกันเยอะนะครับทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่เลย shop นะครับ ที่เป็นของที่ระลึกบอกเลยว่าขายเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้ออาพวกพวงกุญแจนะครับ magnet นะครับ ที่เป็นของระลึกของ taiwan เนี่ยก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะว่าร้านของที่ระลึกเนี่ยมีเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ซื้อเป็นที่ระลึกเก็บกลับบ้านกันไปนะครับป้ายจะพาไปชมนะครับร้านของที่ระลึกที่เข้ามาเลยอยู่ขวามือ นี่เลยครับ ใครที่สนใจพวกขนมนะ เยอะมากๆ แล้วก็นี่เลยครับ พวก magnet นะครับ สามารถซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ที่จะรองแก้วเนาะที่เขียนเป็นแบบไทเปนะครับ เลือกซื้อได้กันแบบเยอะมากอ่ะบอกราคาหน่อยว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ฝ้ายอย่าง magnet ตัวอย่างก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็น ที เนาะค่าเงิน taiwan กับค่าเงินไทยก็คือเทียบเคียงกันได้เลยนะครับ อาจจะแพงกันเหลื่อมกันแค่เศษสตังค์นะครับอ่าให้ดูบรรยากาศนี้เลยนะครับ ก็ของที่ระลึกเนาะ
สิบปีหนึ่ง
อ่านี่สิบฟรีหนึ่ง เลือกกันได้เลยเป็นชานมไข่มุกหรือจะเป็น เอ่อเสี่ยวหลงเปานะครับนี่เลยก็ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับในย่าน Ximending นะครับ แล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญเป็นเส้นที่ทุกคนมาถึงเส้นนี้แล้วนะครับ ต้องมายืนนะครับ หมุนรอบตัวเองดูนะครับเพราะว่ามีอะไร Pop Mart อยู่ข้างหลังใช่ไหมฝ้าย
ถูกต้องแล้วค่ะ
มี Pop Mart อยู่ข้างหลังนะหมุนไปนิดนึงร้านชานมไข่มุกนะครับ แล้วก็มี อ่าซอยที่ออกไปอีกเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คือตรงกลางแล้วนะครับที่เป็นอ่าเส้นใจกลางของถนน Ximending นะครับที่ทุกคนจะต้องมาแล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วก็มาซื้อชานมไข่มุกนะครับแล้วก็อันนี้คือร้านชานมไข่มุกที่ทุกคนมาแล้วก็จะต้องมาซื้อแล้วก็ต้องต่อแถวยาวๆแบบนี้นะครับชื่อร้านซิงฟูถังนะครับซึ่งเมืองไทยเราก็มีขายแล้วใช่ปะตอนนี้ บอกตรงๆครับก็ไม่ค่อยได้โปรดพวก ชานมไข่มุกมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองซื้อทานแล้วนะครับก็ อร่อยมี texture ที่ดีมากๆแล้วก็เคยลองซื้ออันนี้มาแล้วนะครับที่เป็นเสี่ยวหลงเปานะครับ ซื้อคู่กับ ชานมไข่มุกได้เลยนะราคาอยู่ประมาณสองร้อย เอ็น ที ได้นะครับเขาทำสดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของชานมไข่มุกเนี่ยตัวไข่มุกเขาก็ทำสดๆแบบนี้เลยเราก็สามารถมาเดินดูได้นะนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่นี่ ใครที่มานะครับมาต่อคิวแล้วก็รอซื้อชานมไข่มุกแบบนี้เลยนะครับแวะมาดูเสี่ยวหลงเป่าที่เขาทำแบบสดๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ คนจะเยอะมากๆนะครับใครมาแล้วอยากทานก็ต้องต่อคิวอดใจรอนิดนึงซึ่งช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนมากๆนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เดินจากร้านชานมไข่มุกมานิดเดียวตรงไปอีกนิดนึงที่ทุกคนต้องมาลอง แอปลองแล้วนะครับคล้ายๆอ่ากระเพาะปลาบ้านเราก็คือบะหมี่อาจงนะครับใครมาก็ต้องมาซื้อแล้วก็มาต่อคิวนะครับราคาไม่แรงนะเดี๋ยวแอปบิดอ่าหมุนกล้องให้ดู อ่ะนี่คือร้านบะหมี่อาจงนะครับนี่ อยู่ตรงนี้จะเห็นมีคนกินเยอะแยะมากนะครับ ก็จะมีราคาให้เริ่มต้นนะตั้งแต่หกสิบห้า เอ็น ที นะเป็นแบบถ้วยเล็กนะครับซึ่งแอปลองเรียบร้อยแล้วเป็นเอ่อถ้วยเล็กนะครับ ก็จะได้ลองทานหลายๆแบบนะครับใครมาก็ลองมาชิมดูอารมณ์เป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ในกระเพาะปลา feel นั้นเลยนะครับจะมีเครื่องปรุงให้ด้วยนะครับก็มายืนกินตรงนี้ก็ได้อารมณ์นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็ต้องมากินมาชิมที่นี่หลังจากกินบะหมี่อาจง ไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่นะตั้งแต่ชานมไข่มุกบะหมี่มานะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวนี่ที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้แอปชอบร้านนี้ชอบจริงร้านของทอด นี่เลยครับ ร้านทุกอย่างติดกันนะซื้อตั้งแต่ชานมไข่มุกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะแวะมากินร้านนี้ร้านนี้แอปชอบใครที่เป็นแบบสายของทอดนะทอดแบบสไตล์ taiwan เนี่ยเขาจะเป็นแบบ อ่าอารมณ์ติดเค็มๆนิดนึงแต่มันมีเสน่ห์เป็นของ taiwan นะครับชื่อร้านนี่เลย Popcorn Chicken King นะครับ ร้านนี้รีวิวดีเชื่อว่าทุกคนน่ะที่มา taiwan นะจะต้องสะดุดตาแล้วก็ต้องผ่านร้านนี้นะครับ จะเป็นของทอดนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรน่าทานคือมันอลังการมากแล้วก็นั่งทานที่โต๊ะได้เลยนะครับ แล้วก็อากาศร้อนๆไม่ต้องกลัวนะ มีพัดลมไอน้ำนะครับ ให้นะครับ ซึ่งแอปมาลองทานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสเดินมาให้ดูนะครับ เป็นรีวิวให้ดู แล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ซึ่งเราจะทำการสั่งติ๊ก number จากกระดาษใบนี้ อ่าเขาจะมีกระดาษติ๊กให้นะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ แต่ดู ดูจาก number เอานะครับ ว่าเราชอบแบบไหนเราก็ติ๊กตาม number ได้เลยนะครับ อ่าให้ดูนี่เลยอลังการมากมีตั้งตั้งแต่เครื่องในไก่นะครับเอ่อพวกไก่ทอดขอแนะนำเลยหนังไก่ทอดอร่อยมากๆนะครับ ซึ่งลองทานเรียบร้อยมาแล้วนะครับ เลือกแบบอลังการได้เลย แล้วเราก็เลือกเสร็จไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปนั่งรอนะครับ แล้วก็รอรับบัตรคิวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาทานได้เลยนะครับ นี่คือความอลังการนะครับ และมีเสน่ห์มากๆ อันนี้แนะนำทุกคนต้องมาทานนะ ก็ถ้าใครหิวนะครับ มื้อที่หนักท้องนะแอปแนะนำร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับห่านนะครับ ก็คือนี่เลยอ่านชื่อไม่ออกจริง ๆ มันจะอยู่ตรงเส้นเนี่ยแหละถนนเมนหลักนะครับ อยู่ในซอยที่จะเข้าไปในถนนคนเดินของ Ximending นะครับ อ่ะ ให้ดูนะครับนี่คือร้านนี้นะครับ ถัดจากร้านอของทอดเมื่อสักครู่นะ เดินเข้ามาเลียบถนนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นร้านนี้เลย ใครที่ชอบเอ่อห่านนะ หรือว่าชอบก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะครับ ก็ลองมาชิมร้านนี้ดู แต่รสชาติบอกตรงบางทีมันจืดไม่เหมือนบ้านเรานะครับ บ้านเราอ่ะรสชาติเข้มข้นกว่า แต่ว่าถ้าใครเอ่ออยากลองทานดูนะครับ ก็แนะนำเลยนี่ จะมีสับห่านแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแอปเข้าไปทานมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ รสชาติก็โอเคนะ ราคาก็ถ้าเป็นครึ่งตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เอ็น ที นะครับ แล้วก็สั่งพวกบะหมี่เส้นนะครับ จะแยก แยกราคาต่างหากอีกประมาณ หกสิบ เอ็น ที นะครับ รวมแล้ว สาม คนเนี่ยทานอยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน เอ็น ที นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทบ้านเรานะครับ ก็เผื่อใครแวะเข้ามานะ ก็ลองมาชิมได้นะครับร้านนี้เนาะ อีกหนึ่งร้านฮอตพอตหม่าล่าที่แอมแนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยร้านนี้ Emperor Palace Hot Pot นะครับ บอกเลยว่าจานชามนี่แบบอลังการมากๆนะครับ แล้วก็มีฟรีไอศกรีม Häagen-Dazs ให้ด้วยนะครับ ตัดแบบตักแบบไม่อั้นเลย แต่ว่าเมนูจะเป็นเมนูเซตนะครับ ไม่เป็นแบบ à la carte นะแล้วก็มีชุดพื้นเมืองให้เราแบบใส่ถ่ายรูปด้วย แล้วก็มีบริการ เบาะนวดเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยนะครับ ฟรีให้กับลูกค้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับขายปิ้งย่างนะ อันนี้ไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปทานนะ แต่ว่าก็ขึ้นไปดูเมนูมาจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ก็คือเป็น แบวันยากินิคุนะครับ จะอยู่ที่ชั้นสองนะ จะเป็นแบบสายปิ้งย่างเนื้อเนื้อทั้งหมดราคาเนี่ยน่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อย เอ็น ที นะครับ up ไปถึงแบบประมาณพันกว่าเลยนะครับอ่าอันนี้ขึ้นไปดูมาแต่ว่าไม่ได้ไปทานนะครับ ใครมาเคยไปทานแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ก็คือรีวิวนะครับ พาเดินเล่นที่ถนน
Ximending ค่ะ
ครับ ก็ในเป็นรีวิวปี สองพันยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับเป็นครั้งแรกที่เรามานะ จริงๆอาจจะมีรีวิวอะไรที่มันผิดพลาดบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตามสไตล์เรานะครับ เผื่อใครอยากจะมาแล้วก็มาดูเดินรอยตามเรานะครับ ทานอาหารที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับ วันนี้แอปกับฝ้ายลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับช่องแอป SKYACTIV นะครับ บ๊ายบาย